สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเณเณ่อายุน้อย100โลนะ วันนี้พาลูกค้านะคะ สายงบน้อยๆ ชอบรถอีโคเอาแบบคันเล็กๆ ขับเข้าเมือง ขับเข้าสถานที่ต่างๆ หาที่จอดได้ง่ายๆนะจ๊ะ เณเณ่จัดมาให้เลยด้านหลังเณเณ่นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ รวมรถเก๋ง SUZUKI SWIFT นะคะ มีให้เลือกหลายหน้าหลายตาหลายปีหลายราคากันเลยนะคะ มีทั้งปีเก่าปีใหม่หน้าตาสไตล์น่ารักเหมือนทรงญี่ปุ่นนะคะ มีให้เลือกกันแทบทุกแบบลูกค้าจ๋าอยากได้แบบไหนมาจับมาจองกับเณเณ่เลยค่ะ เดี๋ยวเณเณ่ไล่ให้ตั้งแต่คันแรกเลยนะคะ คันนี้ SUZUKI SWIFT นะคะ คันนี้เป็นสีเทานกพิราบนะคะ หรือว่าสีเทาดำใครที่ชอบสีนี้ชื่นชอบสีนี้คลั่งไคล้สีนี้นะคะ ต้องรีบมาจับมาจองเลย เพราะว่าคันนี้นะคะ เป็นรถเครื่องยนต์ 1.2 แต่ที่เอามานี่ก็เครื่องยนต์ 1.2 แทบหมดนะ ยกเว้นคันนั้น ยกเว้นคันนั้น แต่ขออุบไว้ก่อนว่าคันนั้นเครื่องยนต์เท่าไหร่นะคะ คันนี้รถปี 2016 นะจ๊ะที่รักจ๋าถ้าชอบ SUZUKI SWIFT สีนี้คันนี้ มาค่ะ โทรมาหาเณเณ่เลยค่ะ 0926515436 นะคะ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะมีฝาครอบจาก Suzuki มาให้นะคะ ดวงตาดวงไฟเนี่ยใสกันเลยใสปิ๊งๆเลยนะคะ ถ้าชอบคันนี้ต้องมาจับมาจองคันนี้ แต่ถ้ารู้สึกว่าคันนี้นะสีมันจืดชืดไปชอบสีแบบที่มันแจ่มใสสีที่มันประหลาดขึ้นมานิดนึงคันนี้เลยค่ะ SUZUKI SWIFT สีน้ำเงินจ้ะที่รักจ๋าหน้าเดียวกันทรงเดียวกัน แตกต่างกันที่สีค่ะ คันนี้รถปี 2012 นะคะ นี่สีน้ำเงินสีสดใส ถ้าเป็นคนใสๆชอบแบบสีสันที่มันว้าว คันนี้ต้องโดนค่ะ คันนี้นะ จะได้จ้าบกับเพื่อนนิดนึง เพราะคันนี้ได้เป็นล้อเวลค่ะ คันนี้ได้ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ล้อใหม่ยางใหม่ ทุกคันได้เป็นยางใหม่หมดแหละ แต่แค่ล้อเขาไม่เหมือนกัน ใครชอบแบบซิ่งซิ่งหน่อย สีสันสดใสต้องคันนี้ แต่ชอบเรียบๆหรูๆสีเท่ๆ ต้องดำดุคันนี้เลยค่ะ ต้องน้องดำดุคันนี้เลย คันนี้รถปี 2019 หน้าใหม่โฉมใหม่ ถ้าอยากได้หน้าใหม่ปีใหม่ต้องคันนี้ค่ะ SUZUKI SWIFT สีดำ ดูตาไฟเห็นปะคนละโฉมเลย หน้ามาคนละโฉมเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้หน้าใหม่ปีใหม่แล้ว ถ้าชอบแบบนี้ทรงนี้ รีบมาค่ะ โทรมาเลย 0926515436 เบอร์นี้เบอร์เณเณ่เท่านั้นนะ นี่นะคะ ให้ดูสีดำมันดีมาก มันจึ้งมากนะคะ ถ้าชอบสีเข้มๆ คันนี้ต้องโดน คันนี้ต้องโดนนะ ล้อได้เป็นล้อกระทะนะคะ มีฝาครอบมาจาก Suzuki ให้เลยนะคะ นี่ให้ดูความสวยความงามของเขานะคะ บอกเลยว่ามองมุมไหนก็สวยทุกคนค่ะ แต่ถ้า3สีที่ผ่านมายังไม่โดนใจอีก อ่ะ มา คันนี้เลยค่ะ ได้เป็นสีแดงเลย SUZUKI SWIFT สีแดง สีนี้เหมาะกับสาวเผ็ดสาวจี๊ด คนชอบสีแบบที่มันแรงๆ แซ่บๆ นะคะ คันนี้ต้องโดนทุกคนจ๋า ตาไฟใสๆ อีกเช่นเดียวกันค่ะ ล้อคันนี้อุ้ย ล้อแต่งอีกแล้วอะจะมองจะไปอยู่มุมไหนดี กลัวทุกคนไม่เห็นนะคะ ต้องถอยหลังกันสักนิดนึงนะคะ คันนี้ได้เป็นแม็กแต่งสวยๆเลย อารมณ์เหมือนขาแมงมุมแม่จ๋า คันนี้อารมณ์เหมือนขาแมงมุมนะคะ ใครที่ชอบสีแดงๆ สีเผ็ดๆ สีแรงๆ แบบนี้นะคะ มาจ้ะ มาจับมาจองคันนี้ มาจับมาจองคันนี้เลย คันนี้รถปี 2017 นะ คันนี้รถปี 2017 นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์โทรเข้ามาค่ะ 0926515436 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสีไหนเลือกมา เป็นคนโทนสีแบบชีวิตแบบ โอ๊ยไม่อยากได้สีแรงๆ สีเทาสีดำจัดมาเลย แต่ถ้าชอบแบบมีสีสันสดใสนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบที่มีสีสันในชีวิต น้ำเงินได้แดงก็ได้นะคะ โทรมาจ้ะ และอีกคันหนึ่งคันนี้ไฮไลท์มากนำเสนอสุดๆ SUZUKI SWIFT ที่หน้าตาไม่เหมือนเพื่อนเลย หน้าตาไม่เหมือนเพื่อนเลยและไม่ใช่ตัวใหม่ด้วยนะคะ และที่สำคัญ เมื่อพูดถึง Swift ทุกคนจะนึกถึงเครื่องยนต์แค่ 1.2 ถูกต้องไหม หรือ 1.25 ถูกต้องไหมคะ แต่คันนี้นี่ SUZUKI SWIFT เครื่องยนต์ 1.5 ค่ะ คันนี้เป็น Swift ที่หน้าตาแบบอารมณ์เหมือนรถญี่ปุ่น มันน่ารักมากทุกคน ใครชอบนะ ใครชอบทรงน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คันนี้เลย คันนี้เลยนะคะ SUZUKI SWIFT สีบรอนซ์เทาคันนี้รถปี 2010 รถปี 2010 และที่สำคัญผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาท ตลอดอายุสัญญานะคันนี้นะ ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาที่เอามาเรียงทั้งหมดเนี่ย บอกเลยว่าผ่อนไม่เกิน 7,000 ทั้งหมดที่เรียงมานะผ่อนไม่เกิน 7,000 หลายๆ คนแบบอันนี้ผ่อน 5,000 กว่าบาท แล้วพวกนั้นไม่ล่อไป 6,000 7,000 เลยเหรอ ที่เอามาให้เนี่ยไม่เกิน 7,000 ตัวปีใหม่ยังไม่เกินอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นใครอยากได้นะคะ รีบโทรหาเน่ๆเลย 0926515436 นะคะ 0926515436 นะ ไอ้เจ้าคันน่ารักน่ารักเนี่ย ใครอยากได้รีบมาจับมาจองนะ เพราะน้องมีเข้ามาคันเดียว และคันที่เหลืออยู่ ถูกใจใครโดนใจใครนะคะ รีบจับรีบจอง เพราะวันนี้ถ้าจองกับเนเน่มีโปรให้ค่ะลุ้นรับทองไปเลย 2 เด้งนะคะลูกค้าค่ะลุ้นรับทองไปเลย 2 เด้ง หาที่จอดง่ายคันเล็กๆ น่ารักน่ารัก ราคาก็เบานะจ๊ะ ใครอยากได้รีบโทรมา เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆ แบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ และ หรือถ้าใครนะคะที่อยากมาชมรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถเข้ามาหาเนเน่ได้เลย ร้านเรามี 2 สาขานะคะ ทุกคนค่ะมีที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ และที่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่ใกล้ที่ไหนเข้าไปที่นั่นได้เลย หรือว่าถ้าอยู่ไกลเกินกว่านั้น ร้านเรานะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรี ส่งรถฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ รีบโทรมาหาเนเน่และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่นะ วันนี้คือยืนตากแดดให้เลยนะทุกคน ยอมดำเพื่อที่รักเลยนะจ๊ะ อยากได้คันไหนคอมเมนต์เข้ามาอยากดูรีวิวรถรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้าน รถสวยๆ รถมือสองแบบนี้นะคะ ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ